ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้บังบี Risara Channel เราพามาร้านเข้าท่าซีฟู้ดนะ ไม่ได้มากัน สักพักหนึ่งแล้ว
แน่นอนครับ
วันนี้มาโอ้ใหญ่ด้วยพี่
เออ
นี่ธรรมดาดิ
อืม
พี่ตั้ม เอาคางนะ
อ่ะ เอาใหญ่ๆนะพี่ ชอบย้ายใหญ่หอยย้ายใหญ่อะชอบชอบ
ไม่ต้องใหญ่มากสิเอาเท่านี้พอกิน
อืมตัวใหญ่เต็มคำเนี้ย
แล้วเก็บกาม
ทำอะไรกินแมงดา
ต้องใหญ่ดี
มันก็
ไม่เอาไม่กินเหรอ ไม่กินไหมอ่ะ กินนี่กินไว้นะ
กินนี่สิ
กินนี่เดี๋ยวหาโต๊ะก่อน เฮลโล
นี่นะของสด
ถึงก็เลยมาเฉย ว่าพี่ลุง
ๆร้านเข้าท่าซีฟู้ดนะ <coughs> คุณแม่น้ำไซส์งามๆเลยนะเพื่อนๆข้าง ไปไป เข้าไปด้านในกันดีกว่านะ เอ่อนั่งโต๊ะไหนดีวันนี้นั่งโต๊ะไหนดี <coughs> โต๊ะไหน
วางดิ
ตรงนี้พอมึง
เออนะ
เออเหลี่ยมดีด้วย
ป้ากี่ท่านแล้ว
สี่ สาม
สามดีฝ่ามั้ง
<laughs> นี่คือบรรยากาศอ่ะเพื่อนๆนะ ซี่สิพี่ อุ้ยมาแล้วหอยคางบิ๊กเบิ้มไซส์บิ๊กเบิ้ม
นี่อย่างอย่างเดียวใช่ป่ะ
อืมของแท้ของแท้แล้ววะ
เป็นผู้หญิงต้องต้องสีฟ้า
ซีฟู้ดสุดยอดเลยนะร้านนี้เพื่อนๆ
เป็นช้อนส้อมที่กูชอบมากไม่ต้อง
มะม่วง มะม่วง
อือหือเป็นไง
ทำอย่างเหรอ
ใหญ่ๆ
กี่อย่าง
สาม
มีอะไรมั้ง
ตำไทย มะม่วงราดพริก ต้มยำ
ได้นี่อย่างสี่หอย
อ่า
สุดๆบิ๊กจัมโบ้ หอยคราง
สวัสดีค่ะ โน่นไปทางนู้นเลยเขา มาแป๊บนึงต้องตามให้เขาก่อน
มาแล้วมาแล้ว ส้มตำรสเด็ด อร่อยนะ
โอเคไหมส้มตำอ่ะ
อร่อย ที่เด็ดมาแล้ว ปลามงราดพริก มันไม่ใช่ราดพริกสดอย่างที่เราคิดป่ะ
มันราดพริกแบบสามรส
อันนี้มันเป็นพริกสามรสอืม
ที่เห็นต้องเขียนเขียนว่าราดพริกสดปะ ไม่ได้ราดพริกสดแต่ที่เขียนราดพริกเฉยๆ มันจะเป็น
สามรส
สามรสอย่างนี้น่ะเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ
ไปจัดไป เข้าท่าซีฟู้ด แซ่บจริงเมนูหอยคลาง ไปลุยต่อข้าวมาแล้ว
มีส่วนไหม
หมดอายุ ผมเปลี่ยนได้พี่ผ้าสักหลาดถ้าอยากขายอ่ะ
ปลาโมก
แพงอะดิ
สดอร่อย
หรือไม่กี่บาทหรอกพี่
หวานกรอบ ก็อร่อยอยู่นะปลาโมกปลาเขาสดนะเพื่อนที่นี่ หอยคางก็ดี ต้มยำก็จัด ส้มตำก็เผ็ด ซีฟู้ดไม่ต้องพูด กินน้ำทั้งคืน
อร่อย
นัวนัวนะนี่
อีอ้วนข้าวกูจะหมดแล้วข้าวมึงอยู่ชึ่งจานอยู่เลย
ใครว่า หมดตอนไหนก่อนหมดตอนไหนก่อน
เข้าท่าซีฟู้ดนะเพื่อน
โอ้โหกินข้าวกันแล้วมันกินซีฟู้ด
บรรยากาศริมทะเล
กินเสร็จแล้วก็นั่งเล่นอยู่บนนี้นะ ไม่ใส่ข้าวก็กินกับซีฟู้ดแบบข้าวเหนียว
ไปลุยต่อ ไปไปมื้อนี้ก็ อิ่มนะครับนะ ที่เข้าท่าซีฟู้ด
ปกติน้ำแข็งไม่เหลือนะมีน้ำแข็งด้วย
นะ เข้าท่าซีฟู้ดนะครับเพื่อนๆนะบรรยากาศริมทะเลนะครับนะ ร้านเราปรับแต่งสวยงามนะครับมีแบบเป็นซุ้มด้วยนะใครจะนั่งเป็นซุ้มก็ได้นะครับเพื่อนๆนะ ทำเป็นส่วนตัว คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับแล้วเดี๋ยวพอสมควรแล้ว นะตอนนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Risara Channel ของเราด้วยเข้าท่า ซีฟู้ดนะถนนเลียบ หาดสุชาดา ถ้าประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ